กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์นะครับก็โอเคนะครับก็วันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับเว็บ TRX จุด เอส ที อีกแล้วนะครับผมนะก็ ก็เว็บตัวนี้ก็เป็น เว็บขุด TRX นะครับผมนะนี่เลย นี่ก็มากดรับ ตรงนี้ได้ทุกๆวันนะครับนะ นี่เห็นไหมอันนี้ที่ผมกดรับเมื่อกี้คือแบบว่าผมไม่ได้กดรับนะเออเพิ่งมากดรับตรงนี้แหละ ก็ขุดได้ทุกวันนะครับผมนะก็ วิธีใช้งานนะครับเว็บนี้นะครับก็ลิงก์คลิปวิดีโอแรกก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมนะก็สามารถกด เข้ามา สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับผมนะแล้วก็ลิงก์เว็บไซต์ตัวนี้ก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้นะครับผมนะก็สมัครครั้งแรกก็จะได้รับโบนัสฟรีนะครับผมนะ ก็โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมก็ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับของการลงทุนของเว็บของเขานะครับผมนะก็ผมก็จะลงทุนอ่าสามวันนะครับผมนะระยะเวลาสามวันนะในการลงทุนก็เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูรายละเอียดนะครับผมนะแล้วก็ พอลงทุนสามวันครบสามวันเสร็จผมก็จะมาถอนให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับผมนะว่ามันถอนได้จริงๆนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็โอเคเลยนะครับก็อย่างแรกนะครับเราก็ต้องเติมนะครับเข้าบัญชีที่โปรโมชั่นนะครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะทำการเติมห้าสิบ TRX เข้าไปนะครับนะก็ มากดตรงนี้เลยนะครับนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นการลงทุนนะครับผมนะตรงนี้ก็เติมเงินนะครับผมนะเดี๋ยวก็มาเติมนะครับ โอเคนะครับก็ในส่วนของตรงนี้ก็มีตั้งแต่สามวันถึงสามร้อยหกสิบห้าวันเลยนะครับ อัตรารายวันนะครับรายได้ก็อยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับเจ็ดวันแล้วก็สิบห้าวันก็ สองจุดห้า สามสิบวันก็ สามเปอร์เซ็นต์ อ่า สี่เปอร์เซ็นต์ ก็หกสิบวันนะครับแล้วเก้าสิบวันก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถ้าหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเฮ้ย หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สามร้อยหกสิบห้าวันก็คือหนึ่งปีก็ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็โอเคนะก็ผมจะทำการอ่าลงทุนนะครับใน ของอ่าสายลงทุนนะก็ถ้าใครเป็นสายลงทุนก็สามารถลงได้นะครับผมนะ ก็รอบระยะเวลานะครับสามวันนะครับผมนะกดเข้าไป ก็ตอนนี้นะครับยอดเงินในบัญชีโปรโมชั่นของผมนะครับมีอยู่ที่สิบเก้านะครับ ก็ ขั้นต่ำนะครับโปรโมชั่น ยี่สิบขึ้นไปนะครับผมนะเริ่มต้นไปนะยี่สิบขึ้นไปแล้วก็จำนวนเงินทุนสูงสุดที่เราจะสามารถเอ่อ ลงทุนสำหรับ รายการตัวนี้นะ ก็ถึงสูงสุดถึง หมื่น TRX เลยนะครับผมนะ ก็โอเคนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการเติมก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะลง ห้าสิบ นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็มาที่เติมเงินนะครับ และโอนเข้าบัญชีโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ มาคัดลอกตรงนี้นะครับ คัดลอกแล้วก็ไปยังกระเป๋าที่เราจะเติมนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็โอเคนะครับ กดมาตรงที่โอนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเติมเข้า ในเว็บกันเลยนะครับผมนะ ก็กดตรงถอนนะ ผมจะเป็นเลือก TRX นะครับผมนะ แล้วเราก็เอาที่เราคัดลอกมาวางนะครับ นี่เห็นไหม เครือข่ายมันก็ขึ้น จำนวนนะครับ ผมจะเติมอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับผมนะ ห้าสิบ นะท่านผู้ชมก็ การถอนเลยนะผมนะ ก็ถอนเลยนะครับ ก็กด ยืนยันเลย เรียบร้อยครับผม ร้อยครับผมก็ ส่งคำขอถอนเข้าเว็บสำเร็จนะครับ เดี๋ยวก็เราก็ไปดูในเว็บกันเลยนะครับ โอเคนะครับ พอผมได้ทำการเติมเสร็จนะครับ ก็มากดตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ หกสิบแปด แล้วนะครับผมนะ เพราะว่า บัญชีโปรโมชั่นผมมีอยู่ สิบเก้า นะ เติมไป สี่สิบเก้า เพราะว่ามันเสียค่าธรรมเนียมนะผมนะ ก็โอเคนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไป ลงทุนกันเลยนะครับผมนะ แปลภาษาก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมจะใส่ไปที่ ห้าสิบ นะ ก็ ผมว่า ห้าสิบ คูณสาม นะครับ ก็ได้อยู่ประมาณ ประมาณ แปดสิบ นะครับ น่าจะ แปดสิบ นะ ในการลงทุนนะครับ ถ้าครบ สาม วันนะครับผมนะ ก็โอเคเลยนะครับผมนะ แล้วก็เงินตรงนี้เราก็ได้กลับคืนมาด้วยนะ ท่านผู้ชมนะ ก็คืนเงินต้นด้วยนะครับผมนะ และรายได้นะครับ ก็อยู่ประมาณร้อยกว่านะครับผมนะ ก็นี่เลยนะครับนะ สำหรับโครงการนี้นะครับผมนะ ก็ชำระ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมนะ ก็ผมก็จะเข้าร่วมการลงทุนเลยนะครับผม ก็ระยะเวลา สาม วันนะครับผมนะ ก็คืนเงินต้นนะครับ หลังจากที่ครบ สาม วัน โอเคนะครับผมนะ เข้าร่วมเลยนะครับ ก็ตรงนี้ใส่รหัสผ่านก่อนนะ เดี๋ยวผมขอใส่รหัสผ่านก่อน โอเคนะครับ ผมก็ทำการใส่รหัสผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วกดเข้าร่วมการลงทุนนะครับ ความสำเร็จนะครับ ของ การลงทุนนะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ณ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ รีเซ็ตก่อน เรียบร้อยนะครับผมนะเหลือสิบแปดแล้วนะ เออเหลือเหลือสิบแปดแล้วนะท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับผมนะ ก็ เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมนะทุกๆวันนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะรอประมาณสามวันนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำการถอนให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับผมนะก็โอเคนะครับ สำหรับ วันนี้นะโอเคครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมหลังจากครบสามวันนะครับผมนะวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูกันเลยนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมมาตรงที่ลงทุนนะครับผมนะ ให้เรามาตรงที่รายการสินค้าเรานะครับ ให้เราทำการไถ่ถอนเลยนะครับผมนะ ก็ระยะเวลาสามวันนะครับผมนะของเรานะก็ครบแล้วนะครับไถ่ถอนเลยนะครับ ก็ความสำเร็จนะครับผมนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม TRX นะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมนะเป็น เจ็ดจุดสามศูนย์ TRX นะครับผมนะ สี่จุดหกสองศูนย์หนึ่ง ก็โอเคนะครับผมก็ ผมถอนได้ประมาณอ่าโอเคนะครับท่านผู้ชมก็นี่นะครับเป็นบัญชีของอ่าโปรโมชั่นนะก็เวลาเราลงทุนเสร็จนะครับบัญชีโปรโมชั่นมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมนะก็เงินของอ่าที่เราขุดนะครับหรือการลงทุนนะครับมันก็จะเข้าสองบัญชีนะมีพื้นฐานกับอ่าโปรโมชั่นแต่ของเรานะครับลงทุนนะครับเราเข้าตรงที่โปรโมชั่นอย่างเดียวนะครับผมนะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะบวกเพิ่มนะครับผมนะก็มาเป็นห้าสิบสองนะครับผมนะเห็นไหมโอเคนะครับท่านผู้ชมเราจะมาถอนกันเลยนะผมก็ใส่จำนวนเงินแล้วนะครับผมนะ ห้าสิบสองจุดสามศูนย์ นะครับก็อันนี้มันเป็น limit ของของมันนะครับนะก็ตรงนี้เป็นลิงก์ที่อยู่ TRX นะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะการลงทุนนะครับผมนะสำหรับเว็บนี้นะครับ ของผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมนะก็ท่านผู้ชมก็ยอมรับความเสี่ยงสูงนะครับผมนะถ้าอยากลงทุนนะก็โอเคนะครับก็ กด confirm มาเลยนะครับผมนะแล้วก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูในแอป Binance นะครับ เรียบร้อยนะครับผมนะการถอนนะครับเสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปดูในแอป Binance กันเลยนะครับว่าเงินเข้าแล้วนะครับ โอเคนะครับยอดเงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ห้าสิบสองจุดสาม นะครับผมนะที่เราถอนมานะครับผมนะ TRX นะครับผมนะก็เว็บนี้นะครับก็ใครอยากลงทุนนะครับสามารถลงทุนได้เลยนะครับผมนะก็โอเคเลยนะครับผมนะก็ ก็ อย่าลืมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับก็คิดดีๆก่อนที่คิดจะลงทุนนะครับผมนะก็ฝากไว้คิดนะครับผมนะแต่นี่ผมเป็นเงินของผมเองนะครับนะก็ผม ถ้าเสี่ยงก็เสี่ยงนะครับผมนะแต่นี่คือสุดยอดมากเลยนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับผมนะถอนได้จริงๆนะครับถอนได้ทุกวันเลยนะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ